สวัสดีครับผมรอยชุนพงทองวันนี้ก็จะมาพิสูจน์ความเร็วของรถของคุณบอสทายาทเครื่องดื่มดังในต่างประเทศก็คือ Red Bull ซึ่งเป็นคนละกลุ่มกับกระทิงแดงที่ขายในเมืองไทย e d Bull นั้นเขาเป็นบ้านใหญ่ส่วนกระทิงแดงที่ขายในเมืองไทยนั้นเป็นบ้านเล็กทำธุรกิจคนละส่วนกันและบังเอิญผมเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนตรียมอุดมกับซ e o ของกระทิงแดง ซึ่งเพื่อนๆเ,เรียกว่าซ u เปอร์ไนท์สกายเขานิสัยเหมือนพ่อเขาเลยเรียกว่าไม่มีความหรูหราอยู่ในตัวเป็นมหาเศรษฐีที่นั่งวินมอเตอร์ไซค์กินข้าวมันไก่ข้างทางนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานคุณอาจจะเจอคุณสลาวุธอยู่วิทยาในรถไฟฟ้าหลายครั้งโดยที่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเมื่อเร็วๆนี้โรงพยาบาลจุฬาบอกว่าต้องการเครื่องตรวจโควิด ที่มีประสิทธิภาพสูงมากตรวจได้แม่นยำถึง99%และในสต็อกเหลือแค่เครื่องเดียวแต่ว่างบราชการไม่มีราคา15ล้านบาทคุณสลาวุธบริจาคทันทีเลยครับ15ล้านบาทเพื่อคว้าเครื่องนั้นให้เป็นของคนไทยให้ได้ก่อนที่ประเทศอื่นจะซื้อไปเรียกว่านิสัยของคุณสลาวุธนั้นก็เหมือนกับคุณเฉลียวซึ่งเป็นพ่อเขาที่คนไม่รู้อาจจะเข้าใจว่าคงจะเป็นพาลงในโรงงานหลายคนก็ สงสัยแล้วก็อยากจะให้ผมพิสูจน์คลิปนี้ว่ารถที่วิ่งเข้ามานั้นมีความเร็วเท่าไหร่ที่นี้มันก็ต้องดูกันเฟรมต่อเฟรมเริ่มจากถนนที่ว่างเปล่าแล้วก็สังเกตให้ดีว่าเส้นประบนถนนนั้นมันมีความยาวที่แน่นอนแล้วก็อาศัยความยาวเหล่านี้มาวัดระยะทางที่รถวิ่งผ่านได้และเนื่องจากเรารู้ความยาวของรถ เฟอร์ล ff รุ่นนี้มีความยาวเท่ากับ4เมตร91ซนเมรเรียกว่ามีความยาวที่แน่นอนผมก็เลยทำหมุดบนเส้นประเหล่านี้เอาไว้เพื่อบอกว่ามันมีความยาวจากจุด1ไปถึงจุด1เนี่ยเท่ากับความยาวของรถอันนี้รถเริ่มเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เริ่มเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่ผมเรียกว่าจุดสตาร์ทเฟรมนี้เรียกว่าเข้าจุดสตาร์ท เป็นเฟรมที่0แล้วก็ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16เดิมทีเดียวผมต้องการเอาคลิปนี้เป็นการบ้านให้ลูกอยากจะให้เขาช่วยอินเสิรตเกตหน่อยช่วงนี้ปิดเทอมเอาแต่เล่นเกมผมก็คิดของผมแล้วผมอยากจะให้เขาคิดในแนวทางของเขาจาก12เฟรมที่เห็น รถคันนี้เคลื่อนตัวด้วยระยะทางเท่ากับ4ช่วงตัวของความยาวของรถนั่นหมายความว่าถ้าเอามาแค่3เฟรมเนี่ยรถคันนี้ก็จะเคลื่อนตัวด้วยระยะทางเท่ากับความยาวของรถพอดีเพะเลยให้เป็นแบบฝึกหัดให้กับลูกชายให้เขาเสนอความคิดของเขาเองและความคิดของเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนผมเขาบอกว่าไอ้ทำจุดอย่างเงี้ยมันยากที่จะยอมรับเขาบอกว่าเอา ต้นไม้เป็นเกณฑ์ดีกว่าเขาก็เลยทำจุดอ้างอิงก็คือกึ่งกลางของต้นไม้ต้นนี้เป็นเส้นแนวตั้งสีแดงที่เห็นและความยาวของรถนั้นมีความยาวเท่ากับเส้นสีแดงอีกเส้นหนึ่งที่ขวางอยู่ในรูปนี้ถือว่าเป็นเฟรมที่ศูนย์ของเขาด้านหน้าของรถนั้นจะลดเส้นสีแดงพอดีเพและนี่คือเฟรมที่1เฟรมที่2เฟรมที่3 จุดเดิมที่เคยอยู่หน้ารถนั้นตอนนี้อยู่หลังรถเพะเลยก็แสดงว่ารถคันนี้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วตามที่ผมได้พิสูจน์เอาไว้แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว4.91เมตรต่อ3เฟรมหรือต่อ0.1วินาทีเอามาดูตัวเลขกันครับตัวถังรถความยาว4.91เมตร ใช้เวลา3เฟรมกล้อง C C T V เนี่ยมีจำนวนเฟรมเท่ากับ30เฟรมต่อวินาทีเท่ากับว่าใช้เวลา0.1วินาทีเพราะฉะนั้นก็เอา4.91หารด้วย0.1มันก็ได้49.1เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับแปลงให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็โดยการเอา3.6เข้าไปคูณก็ได้177กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้ไอการนับจํานวนเฟรมเนี่ยมันอาจจะคาดเคลื่อนได้นิดหน่อยมันอาจจะไม่ใช่3เฟรมเพะมันอาจจะ3.1เฟรมถ้าเป็น3.1เฟรมเนี่ยอัตราเร็วที่จะคํานวณได้มันก็170กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเป็น2.9เฟรมมันก็จะได้183กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไม่ทิ้งไปไหนแล้วครับมันก็อยู่ระหว่างนี้นี่แหละอยู่ระหว่าง1 7 0ถึงร8อกิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับนั่นก็เป็นวิธีการคำนวณที่ผมใช้ซึ่งอาจจะแตกต่างจากคนอื่นแต่คำตอบเนี่ยถ้าคิดคำนวณถูกต้องแล้วคำตอบมันก็จะได้ใกล้เคียงกันและถ้าเกิดมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็ช่วยกรุณาคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์ถ้าเห็นด้วยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมว่าผมสอนคณิตศาสตร์มปลายให้ฟรีไม่มีโฆษณาและไม่ต้องการรับบริจาคใดๆทั้งสิน้นดูจากลิงก์ที่แนบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ